นะครับก็เดี๋ยววันนี้เอ่ออยู่กันในช่วงตอนนี้อยู่กับรายการ Verify Gaming เอ่อผู้ร่วมงานคือ rungrit Rocket Thailand นะครับ อยู่กันในเกม Clash of Clans นะครับ ซึ่งวันนี้จะมาแนะนำเครื่องเสียงกันแบบง่ายๆนะครับ เฉพาะ คนที่ใช้สายเอ่อสายเสียบโทรศัพท์กับ ลำโพงนะครับ มีใครเคยใช้แบบนี้บ้างครับท่านผู้ชมอย่าลอกเลียนแบบเด็ดขาดนะครับ อันตรายมากนะครับ ในวันนี้ก็ วันนี้เทพผู้บ่าวลิศเนี่ยจะมาแนะนำ สารสาธิตวิธีจะมาสาธิตวิธีใช้ เครื่องเสียงกับ ต่อเครื่องสายต่อ เสียเอ่อสายต่อ เครื่องเสียงนะครับ ไปดูกันนะครับ เห็นจากข้างหลังคือเป็นสายไฟที่เต็มไปหมดเลยนะครับ คือข้างหลังผมมีกองมดแดง มดแดงมาเป็นกองทัพเลยเออ นะครับโอเคเดี๋ยวเราจะมาสาธิตแนะนำเอ่อ แนะนำเอ่อเขาเรียกว่าแนะนำไอ้เนี่ยแนะนำตรงที่ เฉพาะไอ้เนี่ยตรงที่เฉพาะอ่าเนี่ยเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับไม่ประมูลคลิปของช่อง Verify Gaming ครับ Verify Gaming season สองที่เหลือ season สองหมดเลยของผมยัง season หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยวจะเป็นยังไงนั้นเราดูกันนะครับ อ่าอันนี้คือ เอ เจ อ่ะดับไฟแต่ว่ามันมองไม่เห็นนะครับแต่ว่าเป็น เอ นะครับ เอ เจ นะครับ แล้วก็มีปรับเสียงเครื่องเสียงแบบสามหมดสองช่องนะครับ อันนี้คือช่องที่หนึ่ง นี่ครับเสียง เนี่ยครับ ของเสียงจะดับไปนะครับตอนเครื่องเสียงก็จะมาทั้งหมดสองช่องนะครับ อันนี้ก็คือกดเนี้ย ห้าจุดหนึ่ง ซี เอช input แล้วก็เอ่อสอง ซี เอช input นะครับ อ่า เอาเป็นสอง สอง ซี เอช input แล้วกันนะครับ ก็ว่าง่าย <laughs> อ่าหลังจากต่อเครื่องเสียงได้สำเร็จแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อืม อุ้ยจับ ก็การโอกาสใช้เครื่องเสียงแบบนี้นะครับ ก็มันเหมือนโอกาสแบบผมไอ้เนี่ย แต่ว่าคุณผู้ชมอยากจะไปลอกเลียนแบบเป็นขาดที่อย่างพูดไปนะครับเนี่ย สำหรับเทพบ่าวอย่างผมเนี่ยก็เอ่อ ไม่ควรเลียนแบบตามเลยนะครับ ก็คือมันอันตรายสุดๆ นะครับโอเค ถ้ามันจะดังไปมันก็ไอ้เนี่ย นะครับ นี่ครับถ้าเปิดเครื่องเสียงดังมากเกินไปเสียงเนี่ยอึดอึดอึดขึ้นมาเนี่ยนั่น ตอนนี้คนเถื่อนอยู่ที่เวลสิบ ไม่สิตอนนี้คนเถื่อนคุ้มคลั่งอยู่ที่เวลสิบนะครับ ขวาน สงสัยดาบมันหาย ฝั่งนู้นนะครับ นี่ ก็ต่อแบบง่ายๆไม่ต้องยุ่งยากนะ เอ่อคุณผู้ชมคิดว่าเอาตรงไหนก่อนนะครับผมน่าจะเอาไอ้ตรง เอ่อเอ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 อนี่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  ว้าเดี๋ยวนะ ว้าวเดี๋ยวนะ ไม่รู้ใครเป็นใครแล้วโดนยิงโดนคนธนูซัดเต็มเต็มอ่า คนเถื่อนก็มาคนเถื่อนโดนก่อน มาโจมตีซ้ำนะครับโดนระเบิดเหมือง เหมืองซ้ำเติมนะครับ ตามด้วยคนเถื่อนนะครับ นี่ครับมาแล้ว อะไรอะเทสลาเทสลาซ่อนสุ่มนี่ครับเทสลาซ่อน <laughs> ถือว่าโหดมากอ่าเอานี่ไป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 บุก แน่ คือผู้กล้าคนนี้คือเอ่อเรียกว่า เครื่องจักรการรบนะครับก็คือเป็นแบบเวลสองผมอัปเกรดมาแล้ว ตีนะตี ตีไม่ตีไม่ตายวะ เอาละเอาละสองตัวแรกเอาเงอ ต่อไปก็เหลือเจแล้วนะครับ เนี่ยตอนนี้ก็เหลือเจอีกคนสุดท้าย ยอดเยี่ยม แล้วก็แหก อ่าบอกบอกว่าการโจมตีของท่านเอ่อมาเสียหายทั้งหมด ห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่เราทำลายในเป็นสิ้นน่ะ ถูกทำลายอย่างเช่นเอ่อหอช่างก่อสร้างนี่ถูกทำลายแล้วหรืออะไรต่างๆที่ถูกทำลายจะได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป ถ้าตีไอ้เนี่ยมันจะได้ทั้งหมด ห้าสิบสอง ในตรงนี้เนี่ยหอช่างก่อสร้างนะครับ คือตียังไงตีได้นั้นนะครับก็คือตีตีตีได้หมดนะครับอ่าโอเค คือตีได้หมดนะครับ เอ่อเอาไว้ช่วงบ่ายๆเนี่ยเกม Strawberry Shortcake Borilas คงจะไว้เอ่อไว้ตอนเย็นกว่าไหมเออ แบบนะ อีตัวในในบ้าน เป็นอะไรก็ได้นั่นน่ะอยากอยากอยากจะแฟดอีก <laughs> เออนะครับอ่ะโอเคเดี๋ยวเรากลับไปดูบทว่าฝั่งมันมาจัดหน้าเสร็จติดเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปดูฝั่งเราเสร็จเรียบร้อยมาจัดหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปดูฝั่งมันของมันบ้าง ว่าฝั่งของมัน กุ้งฟังที่ไหนแล้ว เหี้ย <laughs> ดีได้อีกจังทำไมเราต้องมาแพ้มันตลอดวะอ่ะอันนี้คือฝั่งแคลนของผมนะครับอ่า อีฝั่งบริฟายเนี่ยเป็นฝั่งผมเองนะครับคือเอ่อเนี่ย นี่ครับ ไปดูฝั่งบริฟายหน่อยครับ ตอนนี้ของผมไม่เหลือเลย <laughs> นะของผมไม่เหลือเลยเดี๋ยวผมต้องเปิดโทรศัพท์ เอ เอส ดูก่อนนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวก็เจอกันในช่วงเอ่อบริฟายเกมมิ่ง อยู่ในฝั่งนี้นะครับอันนี้คือฝั่งแคลนผมผมนะครับผู้ร่วมนะครับ อ่าอีกสักครู่นะครับ เหี้ยในกรมคลังวุ่นได้หาเลย เฮ้ย เซ็งเซ็งเซ็ง